พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าปอก็จะมา พูดคุยในเรื่องของคนที่รักใครไม่เป็นนะคะ มีคน4ประเภทนะคะ ที่เราไปเจอแล้วเรารู้เลยว่าเขารักใครไม่เป็น รักใครไม่จริง แบบนี้นะคะ เพราะว่าความรักนี่มันจะสัมผัสได้ด้วยใจด้วยความรู้สึกนะคะ แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยการกระทำสำหรับคนที่รักใครไม่เป็นหรือรักไม่จริงใจมีคนประเภทไหนบ้างป้าปอยกมา4ประเภทนะคะ วันนี้ติดตามมาเลยนะคะ ช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ช่องเพจป้าปอจ้อเรื่องชีวิตและความสัมพันธ์นะคะ เคยไหมคะว่าถ้าเมื่อเราอยู่กับใครสักคน ปากก็บอกว่ารักรักรักแต่ทำไมเรารู้สึกไม่มีความสุขเลย กับสิ่งที่เขาทำให้ก็แสดงว่าเราไม่ได้รักใช่ไหมคะ หรือว่าเรารักคนไม่เป็นนะ บางคนก็รักใครไม่เป็นจริงๆนะคะ แม้แต่ตัวเองก็ยังรักไม่เป็นนะคะ มีใครบ้างที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เพราะว่ารักใครไม่เป็น หรือว่า มีใครบ้างที่เราไปเจอแล้วเรารู้เลยว่าเขารักใครไม่เป็นคนประเภทที่1นะคะ ก็คือคนที่มีปัญหาแล้วก็ไม่กล้าเปิดอกคุยกับใครเลย เวลามีปัญหาเราก็จะ เห็นตัวตนของคนที่อยู่รอบข้างรอบกายเรามากขึ้นนะคะ อย่างเช่นแฟนเราที่รักกัน พอเรามีปัญหาเขาก็ห่างออกไปนะคะ เห็นเรามีปัญหาก็ยิ่งไม่ช่วยแบบนี้นะคะ ทั้งที่เราน่ะอยากได้ใครสักคนที่มาคอยฟังเราแล้วก็ให้ความคิดเห็นค่ะ ถึงว่าจะไม่ตรงใจเรา แต่เราก็รู้สึกมีที่พักพิง มีที่ที่จะระบายออก ให้ความเห็นมานิดหน่อย แม้ว่าเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เราก็รู้สึกว่ามีเพื่อนนะคะ ถ้าหากว่าคนประเภทนี้เวลาเรามีปัญหาก็ยิ่งห่างออกไป ไม่ยอมเข้ามาสัมผัส ไม่ยอมเข้ามาใกล้ กลัวตัวเองจะผิดด้วยแบบนี้ก็เลิกคบเลยนะคะ คนประเภทที่2นะคะ ก็คือคนที่อยู่เคียงข้างเราตลอดเวลานะคะ แต่ไม่ใส่ใจเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา ก็แค่อยู่ข้างๆ ไม่ฟัง ไม่รับรู้ความรู้สึก ไม่สนใจว่าเราเป็นยังไงบ้าง ถ้าคนที่รักกันนะคะ เขาก็จะสนใจอย่างเช่นว่า โอ้ วันนี้คุณใส่เสื้อสีฟ้าสวยจังเลย หรือว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ดีจังเลยค่ะ ดูมีเสน่ห์ หรือว่าฉันชอบน้ำหอมกลิ่นนี้ของคุณจัง หรือว่าฉันชอบทรงผมอันนี้ของคุณจัง อันนั้นคือคนที่เขาใส่ใจนะคะ แต่คนที่ไม่ใส่ใจก็คือต่อให้คุณแต่งสวยขนาดไหนถามเขาว่าสวยไหม เขาก็ไม่หันมามองสวยสวยสวย หรือว่าหล่อไหมวันนี้เสื้อสีอะไรดี เขาก็แต่งๆไปเถอะ อันนี้ก็รักใครไม่เป็นนะคะ คนประเภทที่3ก็คือคนที่จัดลำดับความสำคัญของชีวิตไม่เป็น แน่นอนค่ะ ก็จะส่งผลต่อความรัก ทั้งที่คุณจัดการกับปัญหาชีวิตของคุณได้ แต่คุณก็ไม่จัดการ ปล่อยให้มันเป็นปัญหาเรื้อรัง เช่น มีนัดกับเรา แต่ยังบอกว่าติดงานอยู่ ยังไม่ได้ซักผ้า แบบนี้ก็ไม่ควรนะคะ แสดงว่าไม่เห็นความสำคัญ ไม่ใส่ใจ แทนที่จะจัดการแล้วตั้งแต่เมื่อคืน หรือรอก่อนค่อยไปจัดการภายหลังก็ได้ มันใช้เวลาไม่นาน แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญ เอาเหตุการณ์นี้มาอ้าง มันไม่เข้าท่าเลยนะคะ คนประเภทที่4นะคะ ก็คือ คนที่รักใครไม่เป็นประเภทที่ว่าไม่สนใจสิ่งแวดล้อมของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง เพื่อนคนรอบข้างของเรานะคะ ไม่สำคัญกับเขาเลย เขารักที่ตัวเราคนเดียว สนใจเราคนเดียว แล้วเขาก็ยังไม่พาเราไปรู้จักกับพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นญาติสนิทคนอื่นๆของเขาเราก็ไม่รู้จัก รวมทั้งเขาก็ไม่สนใจที่จะมารู้จักเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องของเราเลย แบบนี้ก็คือไม่จริงใจนะคะ แบบนี้ก็เอาไว้ประเมินคนที่เราคบได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่เราจะคบเป็นแฟนนะคะ ต้องใส่ใจหน่อยนะคะ เพราะว่าเราน่ะจะต้องอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตนะคะ หลวมตัวไปแล้วก็อาจจะต้องทำใจ แต่ว่าถ้ายังไม่หลวมตัวก็ลองใช้วิธีของป้าปอไปพิจารณาดูนะคะ ถ้าหากว่าใครเคยประสบปัญหาเจอกับคนที่รักใครไม่เป็นแบบนี้ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์หรือว่าเขียนมาระบายให้เพื่อนๆได้เป็นประสบการณ์ได้ฟังได้เห็นว่ามันมีจริงๆนั่นแหละ หลายๆคนก็คงเคยเจอแล้ว แล้วก็อย่าลืมกด1ถ้าเห็นด้วย กด2ถ้าไม่เห็นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ